บัดนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคล ขออนุญาตกราบนมัสการ ท่านพระครูสิริศิลวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ พระสงฆ์เถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เรียนสัพบุรุษพุทธบริษัทศิษยานุศิษย์ ท่านพระครูสิริศิลวัฒน์ รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ปรารภเหตุอายุวัฒนมงคล ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน คณะศิษยานุศิษย์ได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ ได้กระทำบุญเพื่อฉลองอายุบวรวัฒนมงคล ห้าสิบแปด ปี บัดนี้เราท่านทั้งหลาย ได้มาพร้อมกันณบริเวณแห่งนี้ เพื่อถวายบายศรี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้ท่านพระครูสิริศิลวัฒน์ ได้สถิตเสถียรตั้งมั่น ให้ออกตนญาติโยมได้พึ่งพาอาศัย เป็นร่มโพไทรทองแผ่กิ่งก้านสาขา นำพาพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปก็มีในกาลบัดนี้ ผลิตวานาเมตังสเมตังภาทันตา อวิคิตาจิตตังปริตังภานันตุ สักเคกาเมจารูเปคิลิสิขราตเตจันตาลิเควิมา เน ทีเประเทจักคาเมตรุวนาคหเนเคหาวาทุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาสลาทลาวิสเมยขาคันธปนาคา ติทันตาสันติเกงยังมุนิรวาจนังสาทโว เมสุนัน ตุ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังธัมมังสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังธัมมังสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอาทิเรกเตโชชยตุภวัง ชายมังคลาชยามหามงคลอเนกสวัสดีอาทิตย์ถูกชัยศรี จันทร์กำจัดภัยริสัตตุมพินาศอังคันอาจมงคลพุทธเป็นบุญแก้วเกิด พาลือหัดลำเลิศมหาพลาสุขอิทธิยาแวนวิเศษ เสาเป็นเกตแก้วกิ่งอุตตมังคลาสุนัขขันตาสุมังคลาอุตตมโชค อุตตมโยกอุตตมาดิธิอุตตมมหานาธิมหาสังคีมพิลาศ ด้วยอำนาจอันลือสาอันฝูงข้าทั้งหลายหมายมีนักปราชญ์และผู้โรหิต ทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการบริวารหลายเหลือลังมาโหมนางอยู่สนล้อนตาสะอ่อนบุญไหลหลากบ่พัดภาคไปไกล มาโหมใจสมเสื่อนย่อยกเยินมงคลในเป็นผลแพ่สาง ธุระอ้างความดีรวมกันมาการทำลาบาสีเพื่อให้เป็น มังคลาดีอันวิเศษปรารภเหตุแห่งอายุวัฒนมงคลห้าสิบแปดวัสฝน เวมนมาดวาโรกาสแห่งการกระทำบุญชาลองอายุครบห้าสิบแปดปีท่านพระครูผู้ใสซองเฮืองผุดพองโสภา ท่านพระครูสิริศิลวัตเป็นพระนักพัฒนาแห่งเมืองอำนาจท่านเป็นปราชญ์แห่งวิทยาการบุญสมภารเต็มเปี่ยมผู้มีวาดของเคียมงามสมเพเมตตาวิทยาคมสีสมโพธิได้มาโพธกูนาเพื่อให้เป็นมรรคแจ้งซองเดินตามห้ององค์สัมมาอีกอันหนึ่งท่านพระครูสิริ ศีลวัตจิตศรัทธาสร้างธรรมสิรินาคาปวงประชาได้บูชาคุณกราบไหว้เพื่อจักได้อยู่สุขสดใส ขออาราธนา เดชะองค์พระเจ้าใหญ่ลือชัยโปรดนำชัยสิทธิโชคให้เป็นโตกใบงามให้เป็นซ้ำใบแก่นให้เป็นแว่นสดใส สูงชัยเลยเพิดแผ่วขอพระคุณพระตานาไตรแก้วทั้งสามจงนำตามปกเก้าเกตขอมงคลบวรวิเศษจงนำพาบุญพระลาห่อห่มกุศลตุ่มแพ่ไพศาลให้ท่านพระครูสิริศีลวัตมีแต่ความสุขเกษมสำราญอยู่ทุกเมื่อทุกการทุกวันทุกยามตราบจิรัติการเหิงยาวนานสืบต่อไป ก็ปูเทิน มาบัดนี้บุญญาพิธีเสริมชะตาราศีเพิ่มบุญญาบารมี วโรกาสครบรอบห้าสิบแปดปีสียอดแก้วได้ดำเนินมาครบแล้วเป็นมงคลให้เป็นผลสืบก็เป็นยอดต่อบารมีจึงได้จัดแต่งพันใบสี วิจิตรบรรจงดีสีสะพาดตั้งเหนืออาจแทนบูชาจึงได้ขวนขวายหาสัพพาอาหารมีหลายหลากหาได้มากประมวลมา แต่งใส่ผ้า ป่าไว้ถึงเสือตั้งแม่นเมื่อยามดีมีสีใสบ่เศร้ามาบัดนี้เพิ่นจึงได้ เรียนเชิญเมธีผู้ฉลาดมานั่งศาสตร์เอิ้นเชิญขวัญว่ามา พระลาน ยา สาน เชิญทั้งขวัญขันหาขวัญตาคิ้วกองกอง ขวัญเจ้าพัดกะละแม่นภาคบ้านนานแล้วให้เต้ามา ให้เต้ามา เด้อเด้อ เด้อเด้อ ว่ามาเยอะควันเอ๋ยขันแม่นควันเจ้าบ่มาเมื่อนี้แดดเดือนสามสีน้ำจีเจ้านี่แล้วควันเอ๋ยขันแม่นควันเจ้าบ่มาเมื่อนี้แดดเดือนสี่สีน้ำขาเจ้านี่แล้วควันเอ๋ย ขันแม่นขวัญเจ้าบ่มาเมื่อนี้ เหิงปานใดเด้นอช่างสิฮอดเดือนห้า เมษายนต้นปีใหม่ ฝนตกห้ำป่าไม้ควันลาให้เต้ามา ให้เต้ามา เด้อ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  ว่ามาเยอะควันเอ๋ยสามสิบขวัญคอยมาม้วนเท่าเก่าสิบขวัญคอยมาอยู่เสือมาอยู่เหนือเลคิงทั้งขวัญแข่งก็ให้มาสมแข่งอยู่ลีลาลีลาทั้งขวัญตากายมาสมขาอยู่ลีลาลีลาลีลันขวัญเที่ยวกลางคืนอยู่น้ำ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 เนื้อเนื้อ ว่า มาเยอะขวัญเอ๋ยขวัญผู้เป็นตานั่นให้เจ้ามาดูแว่นไว้ขวัญผู้เป็นวัดและเป็นไหนให้เจ้ามาดูมวลเท่ามีทั้งขวัญผู้เท่าเท่านั้นนายคอยซักไม่คนเท่าตามหลังมาโยจบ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 ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยให้ทานมาอยู่กุดีเสาแกนมาอยู่แผ่นทะรงเพียงมาอยู่เตียงเก่าหานว่ามาเยอะ เดินเด้อ เพิ่นนักเจ้าสิงคำยามเจ้าสิงแก้วไม่คอนสันกับบ่ได้จับตีเจ้าดอกนาควันเอ๋ยไม่คอนฮีก็บ่ได้จับฟาดบ่ได้ประมาทเจ้าจากเถื่อ จากเมื่อและจากยามเด้อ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  ขวัญในขวัญขั้นขวัญมาถึงแล้วแก้วแก่นในสดสีห้าสิบแปดปีให้สดใสพองละไมละมุนเนื้อเจ้าผู้เหือสำเภาแก้วสินำแนวได้เบิดส่วนพลาหนุนบุญยิงล้วนสินำส่วนบ่อนายนี้ห้าสิบแปดปีมือนี้ให้มีโชคมหาชัยแน่เด้อนึกแนวใดสมหวังดังมโนหมายแม่นบุญน้ำแขนแน่นน้ำหอยให้น้ำหอยสู่บาทยางใจประสงค์ก่อสร้างให้เห็นทางป้องแป้วขอให้เป็นดังแก้วลำคาคุณเมืองให้หงเหืองโมลีส่องคดีไขแจ้งพลาแห้งบุญหล่นงามวิมลลำคาสถิตอยู่คำพระศาสนาให้ลือซาจนจนคนได้ย่องทั่วแดนหมดทั่วคงเขตแคว้นผืนแผ่นปาทพีได้เพิ่งสีใบบุญท่านพระคู่ผู้บุญลำ คุณพระพุทธขอให้มานำคำคุณพระธรรมขอให้มานำทรงคุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมให้เทียมข้าง อย่าห่างเคียงเด้อ เด้อ เด้อเด้อ ว่าแล้วก็จึงบายเอาฝ่ายอ้อมแก้ว มงคลบุญคนดีความงามดูอาจผูกแขนลาดควันหลานว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยขันแม่นผูกเบื้องซ้ายคอยขวัญท่านพระคู่นี่มาก็มาเยอะขันแม่นผูกเบื้องขวาคอยขวัญท่านพระคู่สิริศีลวัตนี่อยู่มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคนก็ ผู้เทิน ว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่นี้นี้เมื่อนาท่านอย่าถอยซาเสียสี ให้ท่านพระครูมีอายุยืนยาว อย่าสั่นมันในท่านมันปานงามเขากวงมันในท่านมันปานขังหมูตอกเคลื่อนมันในท่านมันปานเคลื่อนสร้างห้องมันในท่านมันปานโป่งสร้างล้อมันในท่านมันปานก้อนหินแดงแข็งให้ท่านแข็งปานแผ่นหินลาดสูงเทียมอาจเขาสแมนใหญ่เพียงก่อขวัญทันนิยาได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญทันนิยาได้คนอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเก่าเสียสี ให้คณะพี่น้องทั้งหลายที่มาร่วมบายสี สู่ขวัญท่านพระครูสิริศีลวัตรครบห้าสิบแปดปีมือนี้มีตั้งแต่อายุวันนังสุขังพลังคอยตั้งเที่ยงมันดอมทานจงเจริญขันดอมทาน จงเจริญโอ้ยโอ้ยเด้อเอ้ยเด้อเด้อ โอมอุอะมุมะมุนมามหามุนมังนาชาเรติพุทธสังมิเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุ